สวัสดีครับ ผมชื่อปุ้ยนะครับ วันนี้ผม ได้ซื้ออูนิออนไลน์มานะครับ เลย อยากจะชิมว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ซื้อจากร้านนั้นหนึ่งใน App App หนึ่งนะครับ App App ที่เป็นตัว S อะ คนนี้ เกี่ยวกับ App พวกนี้มันมีดราม่าเนาะ ก็เลยเนี่ย อูนี่อูนี่
อูนิ
เห็นนะเห็นนะ เรียงเรียงพาดเลยเนี่ย เราจะดมกลิ่นก่อนพูดง่ายคือกลิ่นจะเป็นยังไง กลิ่นเย็นๆนะครับคาวๆเลย เป็นกลิ่นที่แบบ ไม่น่ากิน ผมไม่รู้ว่าคนเขาชอบกันตรงไหนนะอูนิเนี่ยนะ ทำจริงกันเนี่ยกินกันตรงไหน แล้วก็ซื้อมามันจะมีสาหร่ายเนาะแล้วก็มีข้าว ข้าวก็ ข้าวก็เย็นชื่นเลย ข้าวของมันนี้อร่อยกว่าเยอะแข็งที่หมาย มาเริ่มเลย แค่กินก็ไม่น่ากินแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย
ใส่ข้าวก่อนสิ
เหนื่อยปะ เป็นคลิปที่เหนื่อยที่สุดในโลกเลยนะ ข้าวใส่มาไหนวะนี่นะเขาเนาะ
พอละ
ไงพี่
อืม เป็นไงคะ
เออ ไม่รู้รสชาติ เฮ้ยน่าจืดเลยกู น่าจืดเลย
ลองอูนิเพียวๆสักนิดนึงสิคะ
หลับขมอ่ะที่เขียนอะไรทำไมมันขมขมวะ มันขมขมวะเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลเนี่ยฮัลโหลมันขมวะเนี่ย หรือว่าเราอาจจะเป็นสูตรผิดก็ได้สูตรผิดก็ได้เราต้องเราต้องลองสูตรที่แบบเข้มข้น ข้าวมันก็แข็งไป ไม่เอา
ขนาดอุ่นแล้วนะ
ไม่เข้มข้นเราไม่นอนนะครับ นึกถึงแม่ง นี่ มันอาจจะแบบ นะ <laughs> อาจจะซอสนิดเดียวอ่าคุณเองซอสนิดเดียว
ใส่ใส่เยอะเลย เอาวาซาบิไหม
ไม่เอา ไม่กิน มันอาจจะต้องใส่ซอสท่วมๆนะฮะรสชาติเค็มยันหู ประมาณนั้น
สาหร่ายก็แผ่นเดียวก็พอกินเลย
กินได้นะ <laughs>
มาโชว์กินอูนิไม่ได้มาโชว์กินสาหร่าย
สุดๆเอาจริงนะผมไม่เคยกินอูนินะรสชาติเป็นอย่างนี้เปล่ามันจะคาวๆแล้วสักพักก็จะออกแนวจืดจืดไปก่อนแล้วก็ขมขมไป ผมบอกเลยนะ ราคาอย่างเงี้ยซื้อกินอย่างอื่นเถอะอร่อยกว่าเยอะทั้งหนัง หรือว่าผมไม่ใช่ค้านนี่วะ เนี่ยอร่อยสดสาหร่าย กินไม่ไหวแล้วเนี่ย ดีเทียน จะตายเลย เนี่ย กาญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ย มันส่งมาแพ็กเกจอย่างดีนะครับแพ็กเกจอย่างดีเลย ส่งมาช่องฟิตราคาส่งก็แรงรสชาติก็แรงกลิ่นก็แรงแรงทุกอย่าง ไม่อร่อย หรือว่าต้องไปกินร้านนะถึงจะอร่อยวันนี้
ไม่บางทีของแต่ละร้านมันความสดมันต่างกันเว้ย
มันก็สดนะกลิ่นคาวเต็มเลยอ่ะ
อ่า
เขา ผมไปดูพวกรีวิวของเขานะ ของสดมาก อะไรสดมากแต่เขาบอกว่ารสชาติมันเป็นเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่า มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้หรือเราอาจจะไม่กินแนวนี้ พูดง่ายๆคือ ไม่ถูกปากผมนะ หรือว่าต้องลองไปพวก โอมากาเสะดู ถ้าเกิดมีตังค์นะ โอเคครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยครับ อิ่มนะกินแค่สองชิ้นจะอ้วกแล้วเนี่ย มันก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม